สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อลพบุรี Sport นะครับผมลพบุรี Sport Fishing Park นะครับผม จังหวัดลพบุรีนะครับผม วันนี้แมตช์การแข่งขันนะครับหัวที่ 1 เงินสด จำนวน 200,000 บาทนะครับผม 15 ช่องนะครับปลาไซส์รองอีก 5 ช่องนะครับแล้วก็มีปลาน้ำหนักอีก 2 ช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับผมบ่อก็ เดินทางสะดวกนะครับผมที่จอดรถนะครับมากมายนะครับผมเป็นบ่อตีสองฝั่งนะครับผม นะครับวันนี้อากาศเย็นสบายครับผมนะฮะ ลมพัดเย็นเลยครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับนักกีฬาก็มา จับจองหาที่กันนะครับ นะฮะ น้องที่มาจากกรุงเทพนะครับผมมาจากจังหวัดต่างๆนะครับผม นะฮะ ซุ้มที่นั่งก็สะดวกสบายนะครับผม นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ลมแรงนิดนึง นะครับ น้องออมสินก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้มาร่วมชิงชัยนะครับผมกับ นักกีฬาทุกท่านนะครับผมนะฮะ เท่าที่ทำการบ้านมานะครับปลากินง่ายนะครับบ่อนี้นะฮะตีใกล้ๆนะครับผมก็คัดหาไซส์เอานะครับผมนะฮะนักกีฬาก็เพิ่งเดินทางมาก็มีนะครับผม นะฮะ สำหรับผมเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผมแล้วก็มาพัก รีสอร์ทนะครับเมื่อคืนก็บรรยากาศดีครับผมคนแถวนี้ก็ มีน้ำใจดีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเช้านี้เก็บบรรยากาศให้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวระหว่างการแข่งขันเนี่ย ก็จะมี เก็บนะครับ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ได้รับชมกันนะเผื่อมีแมตช์นะครับต่อไปนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมจะมาร่วมสนุกกันนะครับผม วันนี้ก็ เป็นแมตช์จองคันนะครับผม130คันเบ็ดนะครับผมนะฮะ เต็มหมดนะครับ130คันเบ็ดนะครับเต็มหมด ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับผมทุกๆท่านนะครับผมที่ สนับสนุนน้องออมสินนะครับได้มาร่วมการแข่งขันนะครับขอบพระคุณครับยังไงเดี๋ยวช่วง เก็บบรรยากาศช่วงการแข่งขันเพิ่มเติมให้นะครับผม สำหรับช่วงเช้านี้ก็ขอ นะฮะผมเก็บภาพเพียงเท่านี้นะฮะ บรรยากาศ เยี่ยมนะครับดูชายต้นไม้นะต้นมะพร้าวพลิ้วเลยนะครับผม ลมดีมากนะครับผมบรรยากาศ ไม่ร้อนนะฮะไม่ร้อนเลยนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม